กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ คุณผู้ชมขาถึงแม้ว่าการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปก 2022 จะปิดฉากลงไปอย่างสวยงามแล้วนะคะ แต่ว่ายังคงส่งผลดีต่อสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่เป็นของดีในแต่ละพื้นที่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ของเมืองย่าโมจังหวัดนครราชสีมา ไม่ว่าจะเป็นวากิวโคราชที่ถูกนำขึ้นโต๊ะอาหารช่วงเวลาของการจัดงานเลี้ยงรับรอง รวมถึงผ้าไหมปักธงชัย ซึ่งเป็นของที่ระลึกมอบให้กับผู้เข้าร่วมการประชุม ของดีที่ว่านี้นะคะ ก็ถูกนำมาจัดแสดงภายในงานเทศกาลอาหารที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ภาคอีสานที่จัดขึ้นที่เมืองโคราช นครราชสีมานี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วในวันนี้นะคะ เราก็จะนำภาพบรรยากาศของการจัดงานเทศกาลอาหารในครั้งนี้มาฝากกัน รวมถึงจะไปฟังมุมมองความคิดเห็นของอดีตรองนายกรัฐมนตรีสุวัจน์ ลิปตพัลลภด้วย ว่าการที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกในครั้งนี้ คนไทยและคนโคราชได้รับประโยชน์อะไรบ้าง ไปติดตามด้วยกันค่ะ บริเวณลานไทยมุงตลาดเซฟวันอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ได้ถูกเนรมิตให้เป็นงานเทศกาลอาหารย่างณโคราชครั้งที่ 15 Thailand Barbecue Festival at โคราช 2022 โดยได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 24 ถึง 28 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมาค่ะนี่ถือเป็นอีกงานเทศกาลอาหารที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน และเป็นงานที่มีบรรยากาศสไตล์คาวบอยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยได้รับเกียรติจากนายสุวัจน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงาน นายสุวัจน์กล่าวว่างาน Thailand Barbecue at โคราช หรือเทศกาลอาหารย่างที่โคราช จัดมาเป็นปีที่ 15 แล้วนะคะ เป็นกิจกรรมที่สร้างความสุขให้กับคนที่มาร่วมงาน และยังมีประโยชน์ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย และเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการใช้วัตถุดิบทางด้านการเกษตร ได้นำมาสู่การปรุงแต่ง ทุกคนก็จะมีอาชีพ จากความสำเร็จของประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกคนโคราชต้องภูมิใจว่าในการจัดงานครั้งนี้เจ้าภาพมีของที่ระลึกให้กับบรรดาผู้เข้าร่วมการประชุม มีทั้งอาหารและผลิตภัณฑ์ของเมืองโคราชที่ได้รับเกียรติจากรัฐบาลนำไปสู่การต้อนรับผู้นำประเทศต่างๆ โดยใช้เวทีผู้นำเศรษฐกิจเอเปก 20 กว่าประเทศมาร่วมงานได้เห็นสิ่งของดีๆจากประเทศไทยเพื่อที่จะได้เกิดความเชื่อมั่นและมีภาพลักษณ์ที่ดีต่อประเทศไทยก็จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ การประชุมในครั้งนี้ทำให้คนโคราชได้มีความสุข ภาพข่าวที่ปรากฏออกไปก็ถือเป็นการสนับสนุนสินค้าไทย โปรโมทของดีเมืองโคราชทำให้ทั่วโลกได้รู้จัก และจะทำให้เกิดอาชีพเกิดรายได้ ที่สำคัญที่สุดจะทำให้โคราชเป็นแหล่งท่องเที่ยวนำไปสู่การเจริญเติบโตการกระตุ้นเศรษฐกิจ และช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวให้มีความคึกคักมากขึ้นนั่นเองค่ะ
Thailand Barbecue Festival at โคราชหรือเราเรียกเทศกาลอาหารย่างที่โคราชเนี่ย ปีนี้คึกคักที่สุด จัดร้านมากที่สุด และสิ่งหนึ่งที่ทำให้คึกคักก็คือ การที่ คนโคราชได้โอกาสจากรัฐบาลนะอันนี้ต้องขอบคุณรัฐบาลนะตอนจัดเอเปกเนี่ย ที่เอาของดีเมืองโคราชเนี่ย ไปเลี้ยงผู้เข้าร่วมประชุมไปเลี้ยงผู้นำอย่าง โคราชวากิวนะครับเมนูโคราชวากิว ย่างถ่านนะครับแล้วก็จิ้มกับแจ่ว อันเนี้ย ปกติ ก็มีชื่อเสียงอยู่แล้ว พอเนื้อโคราชวากิวเนี่ยได้มีโอกาสไปต้อนรับผู้นำเนี่ยเห็นก็บอกตอนนี้เนื้อย่างหรือเนื้อวากิวโคราชเนี่ยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยอย่างเงี้ย ได้โปรโมทอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของอาหารของท้องถิ่นหรืออย่างการที่ ได้นำผ้าไหมปักธงชัยนะครับไปทำผลิตภัณฑ์ นะจตุราภรณ์ 4 อย่าง นะไปทำเนคไท ผ้าคลุมไหล่นะครับแล้วก็ผ้าพันคอ แล้วก็หน้ากาก ไปแจกให้กับผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ย ก็เป็นการอวดของดีอย่างผ้าไหมปักธงชัยเนี่ยเป็น สินค้าพื้นเมืองที่เขาเรียกว่า สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI รายการที่ 9 ของโคราช ก็ทำให้ผู้นำหรือคนทั่วโลกได้รู้จักผ้าไหมปักธงชัยไปจากโคราช การประชุมเอเปกเที่ยวนี้ ก็ทำให้คนโคราชเนี่ยมีความสุขดีใจที่ของดีของเมืองโคราชเนื้อย่างวากิวหรือผ้าไหมปักธงชัยได้มีส่วนร่วมกับคนไทยทั้งประเทศในการต้อนรับผู้นำแล้วก็นำไปสู่การเจริญเติบโตการกระตุ้นเศรษฐกิจ วันนี้คนก็จะมาซื้อผ้าไหมโคราชมากขึ้นคนก็จะมากินเนื้อย่างวากิวมากขึ้นอย่างวันนี้คน คึกคักมากเลยนะครับคึกคักที่สุดตั้งแต่จัดงานมาผมก็ถามผู้จัดเขานะเขาบอกว่าคึกคักก็เพราะว่าบรรยากาศของการอวดของดีอวดอาหาร ได้มีส่วนจากเอเปกด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ กระตุ้นการท่องเที่ยว นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนก็วันนี้บรรยากาศโควิดก็คลี่คลายแล้วก็ใกล้ปีใหม่
ฟังแบบนี้แล้วก็ใจชื้นนะคะ การที่เราเป็นเจ้าภาพสามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้กลับมาคึกคักได้
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ